พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตลอดรัชสมัยพระองค์ทรงงานและทรงอุทิศพระวรกายช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่า โดยพระราชทานแนวพระราชดำริต่างๆเพื่อให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ทดลองและขยายพันธุ์พืชบนที่สูง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชกระแส ให้กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตามแนวพระราชดำริโครงการหลวงเพื่อส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ราษฎรและเกษตรกรบนที่สูงซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอและเผ่าม้งเพื่อทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น ปัจจุบันศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางดำเนินการวิจัยเทคโนโลยีการผลิตพันธุ์พืชให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่วิจัยระบบการปลูกพืชบนพื้นที่สูงปรับปรุงพันธุ์พืชเมืองหนาวและกึ่งหนาวบางชนิดทั้งไม้ผลเมืองหนาวเช่นพีช สตรอเบอรี่ พลับ พลัม เกาลัด มะคาเดเมีย กาแฟอาราบิก้าชาน้ำมัน พืชผักสมุนไพรเครื่องเทศ ไม้ดอกไม้ประดับเช่นซิมบิเดียมเฟิร์น โดยนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานของเกษตรกรนักเรียนนิสิตนักศึกษาหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนและประชาชนทั่วไป อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนสืบไป ทั้งนี้ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางได้ส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกบ๊วยท้อมะคาเดเมีย และกาแฟ ซึ่งสามารถสร้างอาชีพและมีรายได้เพียงพอแก่ครอบครัวในการดำรงชีวิต
ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าไม่มีในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ งานนี้ไม่เกิดนะครับ จะไม่มีเลยนะครับ ที่จะเป็นการหาไม้ไม้เมืองหนาวต่างๆ ที่เข้ามาให้พี่น้องเกษตรกรบนดอย ที่สามารถเป็นสร้างเศรษฐกิจได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ท่านก็พระองค์ท่านก็บอกว่าให้รักษาแล้วก็ต่อยอดไปอีกนะครับ อันนี้สิ่งที่เราเดินต่อนะครับ เพื่อให้ต่อเนื่องเพื่อยกระดับของพี่น้องบนพี่น้องชาวเขาเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องต้องเรียนว่าถ้าไม่ได้พระองค์ทั้งสองท่านนะครับ ไม่มีทางที่เราจะไปสนองตอบในการดูแลพี่น้องประชาชนบน บนพื้นที่สูงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
กาแฟอาราบิก้าพันธุ์เชียงใหม่ แปดสิบ ทางกรมวิชาการเกษตรได้ทำการทดลองวิจัยและศึกษา ปรับปรุงสายพันธุ์ จนเป็นพันธุ์ที่ได้รับการรับรองของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีลักษณะดี มีความต้านทานต่อโรคราสนิม และให้ผลผลิตสูงสม่ำเสมอ เน้นการบริหารจัดการแบบครบวงจร ภายใต้การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการสร้างมูลค่ากาแฟอาราบิก้าสู่กาแฟพรีเมียม ระดับ Single Origin หรือกาแฟที่มีเมล็ดมาจากแหล่งปลูกเดียว เพื่อส่งเสริมการใช้เมล็ดกาแฟไทยในระดับประเทศและระดับโลก จากการที่น้อมนำแนวพระราชดำริโครงการหลวง สู่ราษฎรและเกษตรกรในพื้นที่สูง ด้วยการส่งเสริมให้ปลูกพืชไม้ผลเมืองหนาว ทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่นทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขา เผ่าปากากยอ และเผ่าม้ง ในพื้นที่รอบศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวาง ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และตั้งใจจะช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ให้คงอยู่สืบไป
ผมในฐานะที่เป็นชาวไทยภูเขาครับ ก็ต้องขอขอบคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ ครับผม ที่ได้เข้ามาให้งานให้รายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ครับผมทำให้ชุมชนในพื้นที่ สามารถหารายได้ ให้กับครอบครัว และก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับผม